โอ้ยมาพ่อลูกแปด
ผู้เดียวเนาะ
คนนั้น
ทุกคน
ตู้เซ็กตู้เซ็ก
จ้า
บักอยู่ทางดำแล้วก็ตู้เซ็ก
จ้า
อ่า
เจ้าพ่อ
สวัสดี
มาเถอะนาก็สิหามาให้
เออ
มาพ่อลูกแปดเทือนเบา
อีก
เลยว่าเออยังอยู่
บ่อย
ก็ว่าผ้า
ยังอยู่เอออย่าพ่อเมื่อเด้อว่ะ
ได้สำเร็จกถาถูกย่อมือแล้วเมื่อนุ่งขา
โดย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 
เอามาบ่ทันนะมานำหลังหมู่ทุกคน
ได้ได้ไหม
อ่าแล้วไปถามเบิ่งค่ะว่ารถนะเพิ่นน่ะว่าแต่ว่าอ่า
มีแต่ผู้เป็นตาแพง แต่หมู่ต้องมอกอยู่
ให้เบิ่งให้ไปสอบให้ไปคำว่ามันเท่เลยนะค่อยขึ้นมาทางนี้เด้อ
เพิ่นมาแจกเสื้อบ่ทุกคน
หาตัวน่ะ
แล้วมันโดนจมบูรณ์
มานำหลังหมู่หมู่เรื่องหมู่ราวหมู่ดอก
ที่ หวยคดีเมื่อทางน้ำมันนางทางโน้น
ค่ะ ค่าขวดคดีมาทางนี้นะ
มันเมื่อทางปากแดง
ซื้อเฮือนเช้าตีได้ลาก็เสียมาส่งให้อีกหั้นนะ
แม่นแม่นแม่น
เมื่อว่าซะก่อนล่ะค่ะว่าไผกสิมาแล้วเขาสิมาส่งให้อีก
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เออ
คำว่ามันส่งเสือนะมันบ่อึดดอกอืม
หกเจ็ดเจ็ดคนทุกคนลูกนะ ผู้ที่แปดผัดไป
ในเฮือนลูกข่อยเขาก็บ่ทันได้เอาซ้ำ
เออ
เขาใหญ่วิทย์ไป
นั่นแหละในเฮือนซุมเฮานี่เพราะว่าคนให้เขาเบิดแล้ว
เออ
มาเทื่อนี้เขาบ่มีเด้
บ้านนี้พังได้สนะเขาสิว่าคำว่าเมื่อไรอันจังสิเมื่อแล้วเขาสิเอาสิเก็บขึ้นมาให้อีก อันเครื่องนุ่งนะ
เก็บไปจะมาส่งอีก
อ้อยข่อยบ่ให้เจ้ามาดอกเจ้าบ่ได้มีรถ
เออแม่
รถข่อยมีข่อยก็เอามา
เออ
แม่น
เนาะ
แม่นบ่สิยากกับเจ้าจะบ่
สิยากหยัง
มาส่งให้วันเสาร์ก็ได้แม่ใหญ่
เสาร์บอก
วันอาทิตย์เขาสิกลับ
โดย
ทันทีจะกลับ
แม่
นั่นก็ตู้เซ็กเลยละตู้เซ็กพอดีแล้วตู้เซ็กปั้นแล้วก็
เข้าน้ำได้ขนาดได้เฮ็ดหน้าอยู่บ่
โอ้เสื้อผ้าเก่า
เบิดแล้วนะ
เบิดแล้ว
นะบ่บ่บ่อย
สามสิบสอง
หึ
เสื้อผ้าเก่านั้นรับได้เบิดบ่
เบิดแล้วโอ้ย กินฮอดเดือนฮะเดือนสิบเอ็ดอีกสิไปหาในไสจังหวะ
มารอบนี้เขาบ่มีเสื้อผ้าเพราะว่าเสื้อผ้าเอาเอาเอาให้เขาเมื่อตั้งแต่สามปีที่แล้ว
ข้าวนั่นได้สามสิบสอบเบิดแล้ว
อืมแต่ว่าข่อยมีอยู่บ่จักมีก็มาได้บ่
เพิ่นละเจเพิ่นเบิ่งแล้วนี่เพิ่นลูกแต่นอนนี่เพิ่นสิโทรจักหน่อยโทรมา
เจ้ามีเสื้อยืดเจ้าก็เอามาให้เขาก็ได้
อืม
เพราะว่าเสกหานั่นเนาะเอื้อย
เออเสื้อสิ้นเสื้อสิ้น
เออสิ้นน่ะ
เอื้อย
เออ
ทุกคอยนั่น
ให้แม่มัน
แม่มันเนาะ
คนนี้ลูกสาวโกกบ่นี่
ตายเบิดทุกคนจะเว้าหลายเถอะ
โดยนี่ผู้
มาหาม
ลูกกัน
ลูกกก
แม่คนนั้น
อันนี้ลูกกกนะ
อ่า
ตายคนตายไปยัง
หนึ่งสอง
เออ
เนาะ
สามสี่ห้า
ยัง
ใหญ่ไว
หก เจ็ด
ยังคอยอยู่นี่กันอยู่
แปดเก้าถึง
ผู้ชาย
เมืองนอก
บ่
สองคน
ทางคอยก็มาดำหน้ากำอยู่นี่คอยมาปีนี้
ป้าโตเก้าพอดี ปะนะว่าแปด
ที่จริงนะแปดแปดคนลูกเขานั่นแต่ว่าเสียผู้หนึ่งผู้ที่
ลูกแปด
เออ
สอง
เสียก็ไปหา
เลยเหลือเหลือแต่เจ็ด
เสียก็ไปหา
เบิดแหละ
หากเจ้านั้นเป็นพี่น้องกันอยู่บ่กับนายเลียนล้านนะ
เป็นพี่น้องกันกับลุงล้านนั่นแหละ
เออ
ไอ้ยังตามมันยังอีกแหละ
อ๋อ บรรยากาศมัน
อื
เลียนล้านว่าเป็น
คือ
ม
พี่น้องกันบ่
ผัวชาวผัวชาวยังเกาะชาวยังเกาะเมียเจ้านะ
ร้องคอยนี่
ก็
บ้านใด
ปันกันปันกัน
บ้านอาหวาอะไรนี่
เพิ่นมาปันเสื้อทุกคนนักนี่จะว่ามีเสื้อ
ชาวสังวาน
สังวานน้อง
เก่าบ่จักนะทุกทุกคน
อานาน่ะเด
อืมน้องว่า
พอ้ได้มีเสื้อเก่ามาให้เอามาให้นะทุกคน
ลุงเรา
ปาหน้าเราก็ปา
เอา
เสื้อเก่า
หน้าเราก็
ชาติ
สิ้นเก่า
เสียตัวไป
นี่ก็ได้ขอยเมื่อดอกอันนี้ก็ได้
แพรเก่าผ้าเก่าที่เราบ่ได้ใส่
เออก็ไปก็
อืม
ลอตเตอรี่ก็คือ
พ่อกันคือกัน
เขาได้ลงเอาอีกเอาในเฮือน
พอมีอยู่
อ๋อสำหรับก็หลายคาบเติบอยู่ดอก
ฮะ
เออ
ขอบใจหลายๆเด้อแม่ใหญ่ที่เอามาฝากเขา
เอออ้าวอืมเออเออ
โดยโดย ขอให้แม่ใหญ่อยู่ดีมีแรง
อืมเป็นตาแพงผู้คน
ทางเว้าเป็นดอกกระเดีย
อ่า
น้อยว่าเป็น
ผู้นั้นก็เป็นตาแพง
โอเป็นทุกคน
น้อยก็เว้าเป็น
ไอ้พ่อนไม่ใหญ่ว่าเด้อ
อืมไอพรแม่ใหญ่นี่เด้นี่ไอพร
อ่า
อืม
แม่ใหญ่กับพ่อใหญ่น่ะอยู่เฮือนสองคน
อืม
เรียน
ไปเลี้ยง
ผู้หนึ่ง
อยู่ห้อง
ควายควายแม่ใหญ่ก็แปดโต
อยู่หลังหนึ่งผู้หนึ่งอยู่หลังหนึ่ง
นอนอยู่คนละหลังจากเก่ากันนี่ก็ได้นอน
นอน
อยู่ดอนพู้นบ่
ด้วยกันนี่
อันนี้ผัวข่อย
นั่นเลยจ้ะ
อยู่ดอนพู้นบ่พ่อใหญ่
อยู่ดอน
กองบ่
เออ
อ๋อ
แพง
เฮ้ยอยู่นี้ก็ชอกหลัง
แพงนะบ่
เพิ่นเนี่ย
เจ้าอยู่บ้านใดเจ้านะ
ควายก็แปดโต
ฮะ
เจ้าอยู่บ้านใด
ชาละวัน
ยามนี้มันก็ลงคลองแล้วเนาะควาย
<chuckles>
น้ำนี่กับ
เนาะ
บ่แม่น
ยังผูกไว้อยู่ในโทเมื่อให้
ฮะ
อยู่ไสซั้น
ลูกเอาผ้าห่มให้
ภาคผุดลักแปดลง
อ๋อ
ลูกกับพ่อใหญ่แล้วก็
ไปผุดบ้านเรา
อยู่กับ
ทาง
เราไปบ่ได้ไปยังขี่รถไฟฟ้าไป
ทางเขา บ้านนาม่วงคำจำปาสัก
ตะกี้รัก
โอ้อยู่ไกล
เราอยู่กับพี่เนี่ยนะผัวฉัน
เออรักสิบสองบ่
แล้วมาก็ชุมนี้บ่
เออแล้วก็เป็นเที่ยวกัน
หลักสิบเอ็ด
รักสิบเอ็ดบ่
กับแม่เฒ่าเจ้าแม่เฒ่าเจ้า
หลักสิบเก้า
ใส่
บรรณวาน
บริษัทเบียร์เด้เจ๊
อ่า
เออ
บริษัทเบียร์
เออวัน
อุปถัมภ์คำสู้หนาหมู่เนาะ
ยังว่าเป็นตะแพงอยู่น้อยอยู่เป็น
เออ
มีแต่ผู้ไปตา
ทางแหวบ้าน
ยามดำนา
แพง
บ้านท่าม่วงเนาะบ้านท่าม่วงเนาะ
แม่น ยามดำนา
เดตะบัวก็หลักสามสิบ
กูว่า ปะกงมาเอาว่าบ่เจ้าบ่หายวางค่ะ
นั่นแหละจังหวะ
ปีกายนี่บ่รู้ปีปีใด
ตอนใดนะ
ตอนใดกลุ่มมึงมาเอาเพิ่นบ่หาย
เหมือนเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้า
มาถามมันก็จะ สิเมื่อแล้วก็จะดำหน้า
อืม
เออ
อยู่หั่นน่ะ
ดำนาเนี่ย
อืมแม่นเขาสิเมื่อแล้วตอน
แต่เมื่อพี่คอย
เออ
นั้นจวนสิเมื่อ
พี่ พี่คอยมาอัน
แต่จวนสิเมื่อแล้ว
ต้มขนมทุกคน
โดยโดย
นั่นนั่นเด้
ดำหน้าแล้วนี่ก็สิเมื่อว่าซั่น
เสื้อผ้าหน้าแพร
อืม
ของเก่าของเหลือที่ไผบ้านเหลือใช้เหลือ
ปีก่อนนะบ่แม่น
สาม
จ่ายก็มา
ปีกาย
ปี
บ่แม่นปีแล้วนี่ดอก
ปั่นให้ทุกคน
สามปีที่แล้ว
ปีก่อนเออ
สามปีสามปี
สามปี
อีกจักมื้อสิเมื่อบ่ไหวนะ
สามปีเลยนะไม่ใหญ่
มันก็ดำนาเป็นเบิด
อีกสี่มื้อสิเมื่อบ่
โดย
ยามดำนาน่ะมาอีก
บ่เป็นเพิ่น
หึ
ยังอีกสี่มื้อสิเมื่อ
บ่น้อยๆดำนานี่
เออ
เป็นเบิดได้
เป็นเบิดได้
มื้อนี้วัน
ว่าเป็นอีหลีแล้ว
อันเชื่อ
เออ
เห็นบ่ไปดำ
อืม
เป็นอยู่เป็นแต่
อยู่
เออ
นั้นแล้วก็มาอีก
บ้านนั้น
อาทิตย์
ยังน้อยๆหนึ่ง
นครนครกันมีแต่คนทาง
แต่เมื่อวันอาทิตย์เพราะว่าเขาเข้าโรงเรียน
วันเสาร์เด้อ
เทิงแหละมาดำ
เออวันอาทิตย์
เอามาส่งให้เด้อ
นางอยู่ห้องใดนางเจ้าน่ะนาง
วันเสาร์จะเอามาให้อีก
นาง
เออวันเสาร์สิเอามาให้
อีนาง จะเรียนอยู่ห้องใด
อืม
เออมสอง
อืม
ปื้มปี
อืม
พอส่งลูกหลานเขา
นี่
จะมาให้เด้อนั่งเด้อ
เรียนเลยเด้อบาด
มสอง
ปื้มซอเออ
อืมเมืองเมืองไหนเมืองเมืองท่าวังทอง
ไปลูกหลานเฮียน เขามีความ
เมืองยัง
บ่
เมืองถาพังทอง
เออท่าวังทองเนาะ
เมืองท่าพังทอง
แข้งสวรรค์เท่าในเมืองถาพังทองมาแล้ว
อ่าแกงสวรรค์นั่นนี่แหละ
โอ
อืม
มีหญิง้หาผู้ชายสอง
ยเฮ้ย
เฮ้ยงัวกลับมาทั้งหลังนะเฮ้ย
แต่เสียฮะ
เจ็ดฮะ
เฮ้ย
งัวก็มาหลับเสือทั้งหลังพูน
เฮ้ย
อะไร
เมืองท่าบางทองกับแม่นบ้านบางกงชีบ่
พวกอะไรก็มาเมื่อเช้าไง
ฮะ
ชุมชาวขะนี่เด้อันนี้ผู้นี้อยู่บน
บ่จากเริ่มกองชีตัวใด
บางกงชีบ้านดงก็เด้
พุ่น
เออจะคือหูแม่ใหญ่
มันก็อยู่บ้านปากครับ
โอ้ยก็พูดเลยจะเที่ยวเขาไปหาไม่ใหญ่บ้างดี
เออเมืองถาพังทองนั่นน่ะ
เออ เจ้าอยู่บ้านดอนบ่
วันดอนอันนี้เฮือนหานข้านั่นเด้
ไรเที่ยวอีตั้ง
เออ
เออ
เออบ่เฮาไปซื้อเทียนน่ะบ่
เอ อ
<laughs>
บ้านนาเสือบ้าน
เช้าขายอันนั้นนะประมาณนี้นะ
น่าเที่ยว เออ ไปไปเบิด
เออ
เอ้ย
เจ้าคือมาฮอดพี่แม่ใหญ่
หาลูกกินฮะ
ขายกาแฟโบราณ
เจ้าคือมาฮอดพี่ โดยโดย
เอาก็มาแต่ว่าก็มาในนี่นั่น
มานำมื้อนี้น่ะบ่
จะได้เอาได้ไหม
อันนี้พ่อใหญ่
อ
อันนี้แม่ใหืญ่
มโดย
เพิ่นบ่มีเมียแล้วเพิ่นทางหลังก็ได้
อืม
พ่อใหญ่นี่ไปฮอดที่บุญอันน้องหลวงผมยังได้ไป
บ่ได้คือ
น้องคน
อืม เจ้าอยู่บ้านดอนน่ะบ่
มาบ้านดอนน่ะ
โอ้ลูกชายเรา
เออ
เออ แล้วพอกุ้งแม่กุ้งนี่แหละ
ไปพ่อที่เจย
โมเมนต์มาเกี้ยงลูกหลานนี่ค่ะอันมักนาว
เราก็
<laughs>
ถามก่อนก็
มักนาวอันนี้นะ
ตำบักหุ่งเฮาว่าให้บักหุ่งมาแน่ก็เลยซื้อมา
ตำมักหุ่ง คือเจ้าก็มาเรื่อยบ่นั้นมานั้นพอเก็บอันเดียวกันเนาะ
เออมาเรื่อยมาหลิ้นโดย
เออมาเรื่อย
อ่า
มาหลิ้นมาแว่นำหมู่นำเสี่ยว
เพื่อนเบิ่งแล้วน้องข่อย เขาเพิ่นว่าให้ใช้อันไปฮอดแล้วต้น ใช้อันถ่ายมันเด้อเพิ่นว่าให้พวกนี้แล้วถ่ายไป
มันยังบ่เห็น
อืม
หน้าทางหน้าทางอยู่เอา
ถ่ายท่านถ่ายแล้ว
โอ้ยก็เที่ยวว่าก็เอาบ่
มาจากพี่ก็บ่เห็น
ข้อยก็ขึ้นกินอยู่ข้อยก็
ไป ไปฮอดแต่
อันนี้ประเทศนอกนะน้องชายจะบอก
ไปเฮือบักเที่ยว เรื่องสบาย
ไปฮอดแต่จุดสูง
เออน้องชาย
นาตาลีก็จะเอาเสื้อเสื้อ
กับอัน นักลิน
เนี่ย
เสื้อที่เราบ่ได้ใส่มาให้เพิ่น
สองเดือนแล้ว
มาให้เพิ่นใส่ทุกคน
มาบางอันนั้น
ทำชีวิต
สิ้นเสื้อ
รับคนดำนา
เอ๊ะ
ดำนาหยับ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 
นี่เป็นนักเรียนอยู่ม. เจ้าอยู่มสองบ่นาง
ว่าผู้อื่นผู้ไก่ใช่ไหม
อาเรียนเก่งอีหลีมสอง
อ่า
ก็บักบูก็ได้เฮือนมาอยู่ฮะ
อันนั้นแม่ทุกคน พ่ออันนั้นน่ะ
อืม มันบอกปีละลูกเราลูกคนนี้นี่ละคอยตะกี้กับปีละลูกละลูก
อ่า
<chuckles>
กันนั่นแหละ
ปีละลูกบ่แม่ใหญ่เจ้านะ
ปีละลูกคอยหักได้ได้สี่คนหนึ่ง
ปีละลูก
ปีลูกได้ชี้คน
เกิดเดือนเดียวกันอีกเดือนแปด
เออ
เดือนแปด
ปีนี้ผู้นี้เกิดปีหน้าเดือนแปดผู้นั้นเกิด
แม่น
คือกัน
อ่าปีละลูกพวกกำกำแน่นี่
เอาพากันกินลูกพากันกิน
ไปเนาะเกิดเดือนแปดเดี๋ยวเขา
คอยหักคอยหักได้ลูกยากแล้วเขาเลยไปเห็ดมัน
ไปเกิดเดือนแปดกำลาก็ไปชิมบ่
อืม
เดือนแปด
จะตั้งมาหาเพิ่นบ่แม่ใหญ่
ฮะ
ตั้งมาหาเพิ่นนี่บ่
อืม
ตั้งมาเพิ่นนี่แหละเอาข้าวสารมาให้เพิ่นเอาของกินมาเพิ่นเอา
เออ เออเห็นทั้งอัน
นี่แหละกับเงินช่องแสนนะเพิ่น
เอ
ใส่น้ำมันรถเมื่อ
อ เจ้าเห็นทั้งอันนั้นทั้งเพชรทั้งลายแล้วมาบ่
น้องเขาอยู่เมืองนอก
น้องอยู่เมืองนอกโทรมาบอก
โอ้เพิ่นมา
น้องเขาเมืองนอกแหละเพิ่นให้ข่อยมา
อืม อืมช่องเถื่อแหละมา
โดย
อืมข่อยบ่เห็นดอกทางเพชรทางลายของข่อยบ่มีเพชรมีลาย
ช่องเถื่อ
เดี๋ยวก็
เออ
เขาเจ้า
กันยัง
มีน้อง มีน้องบ่
มีน้องเขาอยู่เมืองนอก
อืม
แล้วเพิ่นละโทรมาเพิ่นเห็นพี่กายพี่น่ะกะ
มาดำหน้า
มาดำนาเพิ่นก็เอาเงินมาให้สามแสนบ่
น้องดำหน้า
อ๋อ
แสนห้า
นั่น
พันห้าพันหนึ่งเนาะเอาให้พันบาท
สามเออเอาเงินมาให้สามแสนบาทนี้แล้วเพิ่นละให้เอาข้าวต้มขนมปลากระป๋องกระป๋องนี่มา
เออ
ให้แล้วเพิ่นให้ซื้อเอาอันยาเอายาขาเฮานะฮะเขาก็มีเขา
เออ <chuckles>
มามือวันเช้าเขาจะเอามา
ยืม
บ่แม่นลืมว่าบ่มี
ยืม
นี่
มี
แม่นบ่
ก็
บ่เลยว่าซื้อร้านนี้ก็ร้านเท่านั้นก็ได้
อืม
อะไรขอรัน
ข้อยบอกป้าไว้เลย
ไปหาชอบคอยแล้วโอ้ยจักสิเอายังเอายาผู้เดียวแล้วบ่จักจะค้ากองแน่บ่จัก
อืม
จะแต่งเขาบ่จักไปชี้เขาเขาให้สภามา
มาเช้าสิมาใหม่อีกบ่
อืม
อืม
เวลาปากเขาจะได้วันเช้าวันที่เขาจะเสียเมื่อ
อะไรทุกคนพอ ฝากบรรยากาศส่ำนี้ก่อนทุกคน
คนชื่อเฮิรนบาบอยแล้วมันเบิดแล้วเราอ่ะ
ถ้าว่าพอใจก็กดไลก์ถูกใจก็กดติดตามนางไว้เด้อสู่ทุกคนทุกหม้องทุกบ่อน
บ่บอย
ลูกแปดเด้อทุกคนเหลือเจ็ดเสียผู้หนึ่ง
บ่บอย
อืม
หนึ่งสอง
มาบ้านเจ้าไปซื้อบ่น่ะ
สามสี่ห้า หกเจ็ด เหลือเจ็ดป๊าดเจ็ดคนทุกคนลูกแม่เดียว
อืมลูกแม่เดียเจ็ดแปดคน
อืม นางปิ่นหน้ามานางถ่ายรูปนางปิ่นหน้ามา
ไปลูกนะไปลูกอืม
โอเค
เป็นหนาการจังหวะกับมังงานตัว
อืม
ต้องเอามาว่าหันอยู่เพื่อนน้ำเย็นเลยอยู่คุณเด้อโจ้เนื้อน้ำเย็น
ครับเด้อเด้อเด้อก็การรถว่ามันแซ่บอย่าเห็นอ้าว
น้ำบ่พองบ่พ่อใหญ่มานะ
บ่มันบ่ลง
อืม
เออว่าเบื่อที่เลยเชื่อเนาะ
ไปเที่ยวตลอด
เพิ่นอยู่กลางคลองพอได้บ้านแล้วนะ
ของ
น้ำน้ำพองก็อยู่ยังว่า
ใหญ่เติบ
มีบ่ลุง
หาหกเจ็ดสิบนี่แหละโอ้ยบ่ท่วมดอกมันก็ยังได้ได้
ท่วมท่วมบ่ได้ที่ในในในดอนยังบ่ท่วม
เราบ่เห็นบ่ได้เห็นดอกเห็นอยู่
บ้านบ้านนี้นี่เนี่ยคือนอนอยู่อยู่คือบ้านดอนอันนั้นยังบ่ท่วมอืม
มันสูงบ่พ่อใหญ่
มันสูง
ทาง
ทหารนอนอยู่อันเก้ามีเหือน่ะไปนอน
เห็นหน้าดำเอานี้
ไปนอนยามทหารยามน้ำท่วมก็ปีน้ำท่วมแล้วนะแปด
อืม อืม
หน้ามาคือหิน
ปีแปดแปดเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้าเนาะ
ยำน้ำหน้ามาอีก
น้ำท่วมบ้านน้ำท่วมน้ำท่วม
กระดอนน่ะบ่ท่วม
อืมดอนบ่ท่วม
เออ
ลำไห้ลำนา
รวมอยู่แล้วก็รวมมันไอรวมหน้าก็เจ้าบอลต่ำหมด
เฮาละย้านดอนเฮาเฮาละย้านมันเจือนดอนนะ
เดียวกันนั่นแหละ
เนาะ
แต่โน่นสูงโน่นน่ะมันบ่
เฮาละย้านดอนเจือนปะ
โอ้ย
บ่นอนย้านมันลุบลงนำแม่ใหญ่ ย้านน้ำ
ทาง น้ำลงไปมันยังมีแต่ด่านหินด่านทางกับอะไร
ยินดาน
บ่
ทางห้องนะ
มันสิตก
เออ
มันกินลุกใส่กระลม
ดอนก็คือเกาะแหละทุกคนเพิ่นอยู่เพิ่นอยู่กลางเกาะได้แม่ใหญ่นี่นะกลางเกาะกลางดอน
อ่ะ กลางเกาะกลางดอนเริ่มใหญ่นี่เด้อ
อืม แม่ใหญ่พ่อใหญ่
อืม ลาดเขตตา
อืม
ตา
พอได้นุ่งทุกคน
อืม
นาทีเฮาก็ช้าช้า
อันนี้ก็เขาเรียนเบิดเลย
แปดคน อันนี้ อันนี้อยู่มอใดนางคนนี้นะ ห้อง
พอได้
ได้ก็กินรถ
ปสี่อ้าปสี่อันนั้นเจ้าเด้มหนึ่งอื้อหือมสองมหนึ่งปสี่เก่งเก่งทุกคน
เก่งเนาะ
ผู้นี้เป็นตาเพลงผู้นี้นะ
คนนี้ลูกปุ๊บ คนนี้
ข้อยก็เห็นนะเฮือนหลังข้อยเคยไปเล่นเทื่อหนึ่ง
มีแต่ผู้หญิงบ่
บอก
ผู้ชายผู้ชายบ่มีบ่
อืม อยู่บ่อนเก่าน่ะบ่
ชายสองคน
เออ
จะไปเลยเถอะ
ไปนะชุมบ่บ่อย อยู่ในตู้บ่อนนั้นนั่นบ่อนเขาเจ้าเฮ็ดให้นะ โอ้
อันนอกคอยนั่นว่า จานบาบอยให้เขาเจ้าเขาเจ้ามืออะไรพอเต็มรถไทยเขาเจ้าบ่ทันได้ลงแต่รถ
อืม
ที่แม่นเพิ่นชะเพิ่นเพิ่นถ่ายไปนะเขาเจ้าบ่ทันลงแต่รถเพิ่นเบิด
เออ
เพิ่นละหาคอยเบิ่งคืนนี่นี่นะเฮ้ยนี่นะเพิ่นละเขายังนั่งอยู่ในรถแช่ๆแม่เขาสิมื้อแล้วบ่หาบอยให้เขาเจ้าบ่
อืม ที่ ที่จริงเขาเจ้าหากะฮอดติ
ไปเอาหากะฮอดบัดแล้วเออเออเออบ่ต้องไปดอกเขาเจ้าสิมื้อเพิ่นว่าบัดแล้วเพิ่นว่า
เออ
เออแต่อื่นเช้าสิสิโทรมาไปเบิ่งเพิ่นว่า
ไกลๆเด้แม่ใหญ่ไปนั่นมบ้านเขาไกลๆนะ
ฮะ
ไกลๆ
บ้านเขาเจ้านะ
เออเราไปเทื่อหนึ่งแล้วไกล
เออ
ว้าไปออกแต่เช้าจนจนบ่ายจั่งฮอด
นี่แหละครับท้อง
ไปไหนไปนั่งน้องคอนพุ่นบ่
ทางหนองคอนพู้นแหละ อืม ไกลเนาะ
ขี่รถขี่รถบ่มีโทงเจ้าคือบ่อยู่มาใจเจ้าบ่ยันลูกเจ้าตกบ่ อ๋อ
หรือไม่ห้าว
คอยเบิ่งในอันนั้นผัดชุบเขาหน้าเจ้าคนนั่งมาคือว่า
เอาล่ะพี่น้องฝากบรรยากาศไว้เท่านี้ก่อนพี่น้อง มานำหลังหมู่ถ่ายนำหลังหมู่บ่ทันบ้านทันเมืองเฮอเฮาทางไกลทุกคน ตั้งพากันมายามเพิ่นนี่บ่
ฮะ
พาพากันมายามนี่บ่เออ บ่พวกเพิ่นน่ะพากันมายามบ่บ่อยนี่ เออ ตั้งมายาม พากันมายามเนาะ เอาล่ะพี่น้องเท่านี้ก่อน
โรงเรียน